โอเค ทุกคนนี่ก็มาอยู่กับ eFootball อีกเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Season นะลีกอิตาลีเนี่ยก็จริงๆผมดูดูมานิดหน่อยนะ อาจจะมีสุดโหดประมาณ 2-3 ตัวได้เลยนะ ส่วนไอ้การ์ดเขียวที่มันมัดรวมมา 30 ตัว ผมไม่รู้จะจัดดีหรือเปล่านะ มันก็หน้าเดิมๆอ่ะ ไม่ได้มีตัวใหม่ๆอ่ะ ก็ไม่ต้องเสียเวลาเริ่มที่ตัวแรกกันดีกว่าครับอ่ะเปิดมาตัวแรกเลยแคนเดว่า Unwavering creative ถนัดเท้าเดียวเท้าหนึ่งเท้าสี่เหรอ speed ดี acceleration ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ stamina 85 defense ให้มาทำไมอ่ะ แล้วลดไม่ได้ด้วยนะ พลังเกมรุกก็เขียวอะแต่มันก็ไม่ได้สุดจริงๆ78 ก็โอเคอยู่ลูกโค้งก็ดี ส่วน skill มี skill ส่ง แต่ว่าไม่มี skill เล่นท่าเลย แต่ฟอร์ม Unwavering เอาจริงผมว่าค่าพลังมันน้อยไปว่ะ นี่มันแพ้ครีเอทีฟเลยตัวค่าพลังเยอะกว่านี้เยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เล่นท่าก็ไม่มีแล้วใส่เพิ่มไม่ได้ผมเฉยๆนะตัวนี้แคนเดียว่า แต่ก็ไปลองเล่นกันเองดูก่อนแล้วกัน มาเปิดตัวแรกผมให้เฉยๆเลย โอเคต่อไปมันชื่อว่าอะไรอะทีลักเซียโน่อะนะประมาณนี้แหละจำน้อยอยู่นะ70ค่าโกก็ไม่ได้แย่แล้วเป็นโก offensive ฟอร์ม standard แล้วไม่มี skill เลยเหรอแอปมัน bug หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่รู้นะว่ามันเอ้ยมันไม่มีจริงๆเหรอวะ แต่ว่าค่าพลังโกมันก็ไม่ได้แย่แต่ฟอร์ม standard แล้วค่าจำน้อยขนาดนี้นี่ผมให้เฉยๆนะ โอเคต่อไปก็โรมันโยลี่ฟอร์ม standard destroyer วิ่งอาจจะช้าไป ค่า defense ดี jump ดี contact ดี heading ดี skill การรับมี1 2 3 4 5 6 6 หายไป 2 ฟอร์ม standard เพิ่มไม่ได้ แล้วก็ speed แค่ 71นั้นตัวนี้ผมให้เฉยๆนะ มา ลงไป แต่ว่าผมว่ามันดีกว่าโกตัวนี้นะ โอเค ต่อไปก็ซาปาต้ามันจะมีคนเล่นจริงๆเหรอ target man อะฟอร์ม standard speed ก็ไม่ได้ช้าไม่ได้ไว jump contact ดี สายเปิดมง 188 ผมถามจริงไปเล่นฮาแลนด์ไม่ดีกว่าฮาแลนด์เป็น fox ก็ยังจะดีกว่า target man target man คนบอกว่าสไตล์มันเอาไว้บังบอลอะไรเยอะแยะ ไม่ได้บังหรอก มันเล่นได้ยากนะ แต่ skill มันเยอะจริงมัน bug หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่า skill มันเยอะจริงนะ ตอนนี้ผมก็ให้เฉยๆนะ มันเป็น target man อะคือใครจะเล่นก็เล่นนะแต่ผมไม่เล่นอะสไตล์เนี้ย มาเฉยๆตัวสุดท้ายเลย โอเคต่อไปก็โนสลินไม่รู้ชื่อนี้หรือเปล่า แต่ก็น่าจะชื่อนี้แหละ ฟอร์มโอ้โห Unwavering วิ่งไว dribbling ดี finishing ไม่ดีขนาดนั้น skill โอ้โหค่าพลังค่อนข้างที่จะเป็นปีกที่ดีนะ แต่ skill น้อย ฟอร์ม inconsistent โอ้โห ตัวนี้ ไม่ได้จริงๆอ่ะ skill ทดแทนไม่ได้ด้วยอ่ะ ผมให้สะสมนะตัวเนี้ยไปโอเคต่อไปก็คีเรีย ผมเรียกมันคีเรียแล้วกัน ใครเลียคีเรียเนี่ย มอนซ่า fullback finisher ฟอร์ม Unwavering นะ วิ่งดี acceleration ดี defense ก็โอเค ส่งก็ไม่ได้แย่ lob pass เอาไว้เปิดก็ได้ ลูกโค้งก็ดี ส่วน skill มี pinpoint ฟอร์ม Unwavering ค่า defense ก็ไม่ได้แย่เลยเนี่ย แต่มันก็เตโออ่ะตัวเนี้ย แต่ตอนนี้มันส่งดีอยู่นะ เอาจริงตัวนี้ผมว่ามันใช้งานได้นะ fullback finisher อะ ถึง finishing มันจะน้อยไปหน่อยก็เถอะแต่ว่าค่าพลังค่อนข้างที่จะโอเคนะ วิ่งไว stamina ดี defense engagement 80 ก็จะลงมาช่วยเกมรับได้ดีอยู่นะ หลาย ๆ จังหวะ แล้วก็เปิดดี dribbling ก็โอเค แล้วก็มี pinpoint มี skill เกมรับแถมมาให้ด้วยนะ Illustration Fighting Spirit ตัวนี้ผมให้ใช้งานได้นะ มาแล้วใช้งานได้ โอเค ต่อไปก็ควีชา ควารัสเคเรีย วิ่งดี dribbling ดี ส่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่า finishing 89 นะอะไรเงี้ยโหถ้ามันเล่นกองหน้าได้นะ แต่มันเล่นไม่ได้หรอก ก็สรรพคุณสเคเรียทุกคนก็ดูแล้ว มี double touch Marseille turn ไม่มีเหรอ ผมไม่รู้แต่ว่าร่างอื่นมันมีนะ ร่างนี้มี pinpoint นะ ไม่มี through passing แต่ว่า prolific สองเท้า ซ้ายขวา form unwavering วิ่งไว dribbling ดี ยิงก็โคตรคม pinpoint ก็มี skill เปิด ก็สุดโหดนะสเคเรีย แปะสเคเรียสุดโหด โอเค ต่อไปมันชื่อว่าอะไร เกนเดร เกนเดร defensive fullback form standard speed ดี acceleration ดีจัด 2 อย่างนี้ ค่า defense ไม่ถึง 90หมดแต่ stamina โอเค skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 7 เอ้ยโหไอ้นี่มันคือแต่ค่าพลังเกมรับมันน้อยไปนะ form standard แต่ว่าส่งก็ดี dribbling ก็โอเค วิ่งก็ไว skill เกมรับหายไป skill เดียว แล้วมี skill แทงมาให้ด้วย แต่ไม่มี pinpoint ตัวนี้ผมว่าใช้งานได้เลยนะ เพราะว่า skill มันโอเคจัดใน defensive fullback อะแล้วที่ skill มันครบๆอะวาบิสก้าอะไรพวกเนี้ยมันใช้งานได้อยู่แล้ว ถึงเกมรับจะไม่ถึง 90 หมดก็เถอะ แต่ว่าโห skill แบบค่าพลังแบบนี้ผมยอมจริงนะ ผมให้ตัวที่ 2 ใช้งานได้ โอเค ต่อไปก็เอเดอร์ซอน box to box form standard speed โอ้โหไวจัด defense ก็ดี ส่งก็ดี dribbling ก็ดี ส่วน skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 มี man marking blocker ไอ้นี่มันกองเต้เลยป่ะเนี่ย แต่แค่มันใส่ skill เพิ่มไม่ได้ โห ถ้าเป็นฟอร์ม unwavering นะ ผมให้สุดโหดนะ แต่ว่ามาเป็นฟอร์ม standard อะฟอร์ม standard วิ่งดี defense ดี stamina ดี dribbling ดี ส่งดี ยิงดี skill ก็ดีมากๆ 182 ก็สรีระก็โอเคอยู่นะ ผมให้ใช้งานได้นะตัวเนี้ย ถ้าเป็นฟอร์ม unwavering อะสุดโหดแน่ มาตัวแรกของใช้งานได้เลย โอเค ต่อไปก็เป็นยอเรนเต้ roaming flank form standard ผมมีร่าง goal poacher นะตัวเนี้ย วิ่งดีอยู่แล้วล่ะ dribbling ดี ยิงก็โอเค ส่งก็ดี แต่ skill เล่นท่ามันมี Marseille turn chop turn อะไรพวกนี้ สูง 177อ๋อ roaming flank เราก็ไปตั้งให้มันเป็น anchoring ได้ไหมแบบว่าไม่ต้องให้มันวิ่งลงหุบมาเข้าในอ่ะเอายิงตัวนี้ค่าพลังมันเยอะนะ ใช้งานได้เลยนะ ตัวเนี้ยฟอร์ม standard แต่ว่าถนัดเท้าเดียวก็เหอะ มันก็คงเล่นได้แค่ฝั่งซ้ายแหละเท้าขวา ก็คงไม่มีใครเอาไปเปิด แต่มันก็เปิดได้ก็เถอะ ตอนนี้ผมให้ใช้งานได้นะ เพราะว่าวิ่งก็ไว dribbling ก็ดี ส่งก็ดี ยิงก็ดี ส่วน skill มันไม่มีแต่ว่า touch แหละ แต่ว่า skill ส่ง skill เปิด skill ยิงมันก็มีไง ไป ใช้งานได้ผมให้เป็นตัวที่ 2 นะ โอเค ต่อไปก็เฟอร์กูสัน hole player ฟอร์ม unwavering นี่มันก็คือจูดเบลลิงแฮมหรือเปล่า แต่ค่าพลังมัน drop ลงมาหน่อยนะ แต่มี double touch แล้วก็ skill ก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆมี sliding tackle ให้ด้วย มันก็คือจูดเบลลิงแฮมเนี่ยตัวนี้แต่ว่ามันมี True Passing หรือว่าแอปมัน bug ก็แต่ผมว่าน่าจะมีนะ ตัวนี้เป็น hole player ส่วนสูง 181 วิ่งก็โอเค dribbling ก็ ถึงมันจะไม่ได้สุดสักทางอะเพราะค่าพลังมัน drop ลงมาแต่เอาเป็นว่าตัวนี้ผมว่าใช้งานได้นะ มันก็คือน้องชายจูดเบลลิงแฮมที่ไม่ใช่ไอ้โจ๊บตัวเนี้ย ผมให้ใช้งานได้นะ ตัวที่ 3 เลย โอเค ต่อไปมันชื่ออะไรอะยาซี่ น่าจะใช่นะ speed ดี acceleration ดีฟอร์ม standard แต่ว่าค่า defense ก็ back บุก ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี แต่ก็ lob pass 80หรอ ก็ถึง 80 แต่น้อยไปหน่อยแต่ dribbling ดี โอ้แต่มันเล่นตำแหน่งได้เยอะจริงอ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะเนี้ย finishing ดี ส่วน skill เอ้ย double touch flip flap sole control sliding tackle pinpoint เอาจริงๆตัวนี้ โห ตัวนี้อินดี้จัดอะทีนี้ถ้าจับไปเล่นแบบ เป็นปีกสูงเป็น SS อะไรพวกเนี้ยมันเล่นได้อยู่นะ finishing 75 ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าไอ้พวก skill เกมรับที่มันถึง 70 มันอาจจะเอาไปเล่นแบ็กก็ได้แต่ว่าพอไปเล่น off style มันก็จะลงต่ำหน่อยแหละ ส่วน skill เล่นท่าแล้วก็มี skill เปิดก็มี skill ส่งก็มีเอาจริงตัวเนี้ย ใช้งานได้นะ เพราะค่าพลังมันสุด มันไม่ได้สุดทุกทางเลยแต่ว่า มันโอเคอ่ะ เออ มันอินดี้ดีอ่ะสำหรับตัวส่วนตัวผมผมให้ใช้งานได้ตัวเนี้ย ถ้าผมได้มาผมก็ใช้งานอ่ะตัวเนี้ย แต่เอาจริงก็ไม่ต้องเชื่อผมนะ ไปลองเล่นกันเองก่อน แต่เพราะว่าผมให้เนี่ย ตัวนี้นะ โอเค ต่อไปก็ชื่ออะไรอ่ะกูดแมนสัน โอ้โห ชื่อผมไม่ค่อยรู้จักเลยว่ะตัวพวกเนี้ย มันไม่เอาตัวแบบว่า top top ของลีกมา เยอะแยะนะ พวกตัวยูวงยูเวอะไรเงี้ย speed ดี acceleration ก็ดีเฮ้ยมัน dribbling ดี ยิงก็คม แต่ว่า touch ก็มี เฮ้ย ตัวนี้ค่าพลัง สวยอยู่นะ ยิงก็คม dribbling ก็ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไวขนาดนั้น แต่ก็พอมีความไวไปกับบอลได้อยู่ มี double touch heading pinpoint pinpoint มีทำไมอ่ะ โอ้โห นี่มันเล่นได้หลายตำแหน่งอีกแล้วตัวนี้ speed มี dribbling ดี offensive awareness ดี finishing 89 ดีมาก ส่วน skill เล่นท่ามี skill ยิงก็มี skill หม่งมี skill เปิดมี ตัวนี้ผมให้ใช้งานได้นะ ก็ยิงส่วนสูงนะไม่ใช่กองหลังอ่ะ ผมแค่ไม่ดูเลยนะ ผมดูแค่กองหลังนะ ผมให้ตัวนี้ใช้งานได้นะ เนี่ยประมาณตัวนี้เลย โอเค ต่อไปก็ชื่อดอสเซนาฟอร์ม standard destroyer skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 7 7 skill หายไป 1 วิ่งช้ามาก ค่า defense ก็ดีแหละ แต่มันวิ่งช้าแค่เนี้ย แต่ skill เกมรับมันหายไป skill เดียว ดูแค่นี้ให้เฉยๆเลย มา ผมให้เฉยๆ แต่ก็ดีกว่าไอ้ซาปาต้านะ โอเค ต่อไปก็เปเรส build up from unwavering 186 เซน skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 7 หายไป skill เดียว ก็โอเค อย่างน้อยก็มี aerial มาให้นะ speed โอ้โห85 Boost ผมเป็น 86 มันเป็น build up ไง build up วิ่งเร็ว physical contact jump ก็ดีนะ 88 อ่ะ header 77 อาจจะน้อยไปหน่อย ค่า defense ถึง 90 หมด วิ่งก็ไว defense ก็ดี forward skill เกมรับหายไป skill เดียว heading ที่ contact ก็ดีตัวนี้ผมให้สุดโหดเลยนะ มาสุดโหดลองลงมาจากสเคเลียเนี่ย โอเค ต่อไปก็คริสเตียนพูลิซิก prolific winger form standard speed ดี dribbling ดี ยิงดี มันก็คือสเคเลียแหละ ส่วน skill ก็คือกันอะแต่มี super sub อะไรพวกนี้ มีไม่มี skill เปิด เป็นเน้นยิงอย่างเดียว ตัดยิงอย่างเดียว prolific อย่างนี้ เอาจริงๆก็ใช้งานได้นะ ไม่สุดโหดแหละ มันรองลงมาจากสเคเลียเยอะเลยนะ ตัวเนี้ย ค่าพลังเหมือนๆกันเลย แต่ถามว่าใช้งานนะใช้งานได้ นี่ผมให้ตัวนี้เลย โอเค ต่อไปก็โลคาเตลี่ Orchestrator form Unwavering ส่งดี วิ่งก็ไม่ได้ช้าไม่ได้ไว defense นี่ 80 แค่นี้สำหรับออเคสก็พอแล้วนะ ยิงก็ไม่ได้คมขนาดนั้น แต่ก็โอเคโค้งดี Orchestrator dribbling น้อยเหรอ skill เกมรับก็พอมี skill ส่ง ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่า ไม่มี through passing จริงเหรอ ผมว่าน่าจะมีนะ ตัวเนี้ย through passing defense ดี ส่งดี ค่าเกมรุกนี่ก็โอเคนะ ส่วน skill ก็ skill ส่งก็ควรจะมีครบอยู่แล้วล่ะ แต่ผมไม่รู้ว่ามีครบเปล่า skill เกมรับมีหนึ่งถามว่าใช้งานได้ไหมตัวเนี้ย เอาจริงผมว่าเฉยๆว่ะ ตัวเนี้ย มัน98 99ก็จริงอะแต่แบบ มันก็ไม่ได้เห็นสุดสักทางเลยอะเล่นยากอยู่นะ speed 77 acceleration 77อะแล้วก็ dribbling ไม่ดีด้วยมันยิ่งช้าเข้าไปกว่าเดิมนะ skill เกมรับมันก็น้อย อันนี้แล้วมันเพิ่มไม่ได้ถ้ามันเพิ่ม skill เกมรับได้มันก็ใช้งานได้แหละ ตัวนี้ผมให้เฉยๆนะ มา เฉยๆแต่ผมให้เนี่ย ดีที่สุดของเฉยๆเลย ต่อไปก็อีวานโปเวเดลอ่ะ jump 76ก็โอเคนะ form Unwavering ด้วย โอ้โหค่าพลังโกค่อนข้างที่จะดี awareness 88 อาจจะน้อยไปหน่อย มี low punch เอ้ย โปรวิเดลใช้งานได้นะ ค่าพลังโกมันก็ประมาณนี้แหละ พวกการ์ดเขียวการ์ดเขียว แต่ว่าจริงๆมันก็น้อยไปแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น้อยทุกอย่างนะมันก็ 80 ไปปลายหมด jump 76 ก็ไม่ได้น้อย แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็มี skill ออกบอลนะ แล้วก็เป็น form Unwavering แล้วก็เป็น offensive goalkeeper ตัวนี้ผมให้ใช้งานได้นะ โปรวิเดลนี่เก่งทุกตัวเลยนะ แต่ว่าผมให้ประมาณนี้เลยนะ ดีกว่าปูลิซิก โอเคมาแล้ว เปเลกินี่ form Unwavering ถนัดสองเท้า hole player วิ่งไว dribbling ก็ดี ส่งก็ดี ยิงก็ดี defense ก็พอมี มี double touch จริงๆ skill ส่งมันครบแหละ มันมี through passing ด้วย แอปมันน่าจะ bug นะ มี skill กัปตันอะไรพวกนี้ดูแค่นี้ก็รู้เลยอะ hole player ถนัดสองเท้า form Unwavering วิ่งก็ได้ ยิงก็ดี เลี้ยงบอลก็ดี ส่งก็ดี โอ้โห สุดโหดว่ะเปเลกินี่ตัวเนี้ย แล้วร่างนี้มันมี double touch แต่ร่างอื่นมันไม่มีนะ มาสุดโหด ผมให้เป็นตัวที่สองของสุดโหด โอเค ตัวสุดท้ายของแพ็ค ชันฮาโนลูคอนฮาโนลูอะไรก็ว่ากันไป โคตรโกงเลยว่ะร่างเงี้ยเอา creator ถนัดสองเท้าฟอร์ม standard ก็เถอะนะแต่ถนัดสองเท้าเลยนะซ้ายห้าขวาห้า speed ก็ดีดูดิไวกว่าไอโลคาไอมันชื่ออะไรนะไอตัวยูเอเมื่อกี้เยอะเลยนะ stamina ดี defense ก็ดีกว่า ส่งก็ดีกว่า dribbling ก็ดีกว่า ยิงก็ดีกว่า มี double touch ด้วยร่างเนี้ย แต่ skill มันมี blocker ด้วยเหรอ interception ในพวกเนี้ย แต่ว่ามันมี through passing นะ ผมไม่รู้ skill bug หรอแต่จริงๆมันมี skill ส่งที่ครบ มี skill ยิงแล้วก็มี double touch ด้วยร่างนี้เพราะฉะนั้นร่างนี้สุดโหดเลยนะชาทาโนลูอ่ะ จริงจริงๆควรเปิดนะ แต่ว่าผมให้ที่หนึ่งของแพ็คเลยชันทาโนลูอ่ะโอเค ทุกคนก็จบไปนะสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Season League เนี่ยกันโชซีเรียอา อิตาลีลีกเนี่ยก็จริงๆแพ็คนี้ผมว่าควรเปิดว่ะ มัน 20 ตัวใช่ไหมแต่ว่ามันมีตัวที่ใช้งานได้เยอะ แล้วก็สุดโหดทั้ง 4 ตัวจริงผมว่าผมจะเติมนะ ผมอยากได้เปเยกินี่นะ แต่ก็ย้ำเลยนะ ย้ำเหมือนเดิมเลยว่าไม่ต้องเชื่อผมเยอะหรอกไปลองเล่นกันเองดูก่อนนะ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ